สวัสดีค่ะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะ พวกเรา Nat channel นี้นะคะ ก็วันนี้นะคะนี่เลยเราจะมารีวิวสกูชี่นะคะคลิปแอปเปิลนะคะของคิวตี้นะทุกคน นี่ เป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้านะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้แพ็กเกจอาจจะยับหน่อยเนาะนานแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาดูเนื้อกันนะนี่ เนื้อประมาณนี้นะคะ เนื้อไม่ slow มากนะ เนื้อสกูชี่สมัยก่อนเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วออกมานะคะ อันดับแรกนะ ก็จะเป็นแพ็กเกจเขาแบบนี้นะคะ ด้านหน้านะคะนี่เลย แล้วก็ด้านหลังจะเป็นประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะนี่ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวสกูชี่กันนะ ตัวสกูชี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ ก็จะมีที่รองแบบนี้มาด้วยนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นด้านหน้า แบบนี้นะคะ ด้านบนนะ เนื้อแบบนี้นะคะ เป็นกลิ่นแอปเปิลเขียวนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นที่รองนะคะ ประมาณนี้เลย มาดูกันนะ อันนี้จะเป็นเนี่ยด้านข้างนะคะ จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ด้านบนนี่ เนื้อแบบนี้นะคะ ไม่ได้ slow มาก แล้วก็ลายเส้นนะคะ อยู่แถวนี้ตรงนี้นะคะ แต่ว่าตัวสกูชี่สภาพดีนะ ยังไม่ได้มีตำหนิอะไรนะคะ แต่แค่ถุงยับนะ โอเค ก็นี่แหละ มารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เพราะว่าไม่มีคลิปอะไรจะลงแล้วไง นี่เนื้อประมาณนี้นะคะ ดูนะนี่เนื้อแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้นะ เนื้อแบบสกูชี่สมัยก่อนทุกคน แต่ว่ากลิ่นเป็นกลิ่นแอปเปิลเขียวเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบคลิปนะคะ หมดเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย